โอ้วันนี้ฝนตกหนักมากทั้งลมทั้งเขาเรียกทั้งลมนะแรงลมแล้วก็ฝนตกหนักนะส่งผลทำให้เขาเรียกร่างกายเนี่ยจากเมื่อวานมันร้อนอยู่แล้ววันนี้ก็อาจจะช็อต feel ได้นะเพราะฉะนั้นวิธีการนะเมื่อเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะง่ายๆเลยก็คือเรา warm ร่างกายด้วยเครื่องดื่มอุ่นๆแต่ว่าสำหรับที่บ้านเองก็จะไม่เน้นน้ำตาลเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ในตู้เย็นง่ายสุดนะคะก็คือน้ำขิงนี่เราก็จะใช้ขิงแก่ที่เราล้างด้วยน้ำดื่มไอวอเตอร์คือขจัดสารนะแล้วก็คงความสดนี่เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ขิงเนี่ยในการต้มแล้วเดี๋ยวจิบ อุ่นๆเนาะอาบน้ำเสร็จนะคะเราก็จะเรียก warm ร่างกายให้มันสมดุลเนาะไปเราไปทำกันเลย เริ่มต้นนะก็เอาขิงแต่ขิงของในกล่องนี้เราล้าง ไว้แล้วเรียบร้อยใส่ตู้เย็นไว้นะเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็มาหั่นเนาะ หั่นแบบไม่ต้องปอกเปลือกนะเพราะว่าเราล้างสะอาดแล้วนะแต่สำหรับใครรู้สึกว่าเปลือกเกะกะก็ขูดมันออกไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้าง ทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบด้วยน้ำดื่มอัจฉริยะไอวอเตอร์นี่มีพลังในการขจัดล้างได้ถึง 98% ขยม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 เขย่าเขย่าเขย่าแกว่งๆนะเสร็จแล้วก็เอาหม้อมาอันเนี้ยเป็นน้ำของรอบที่แล้วนะเราจะต้มรอบสองนะรอบที่แล้วเราก็ กินไปอ่ะเสร็จแล้วตั้งไฟรอเดือดสักครู่นะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน